สวัสดีครับ วันนี้เมนูง่ายๆครับ ขั้นตอน ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเหมือน ที่อื่นครับ ของผมแบบเน้นง่ายๆครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว เมนูไก่ต้มโค้กแต่ของผมนี่สูตรไม่ยุ่งยากครับทำง่ายๆครับ เหมาะสำหรับคนเพิ่งเริ่มหัดทำกับข้าวครับ เมนูไม่ซับซ้อนวุ่นวายครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เริ่มแรกก็ซื้อวัตถุดิบมาก่อนครับสำคัญนะครับ ไก่ครับจะเลือกเอาปีกเอาน่องเอาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ตะไคร้ครับส่วนสำคัญ แล้วก็พริกไทย นะครับ แต่เดี๋ยวขั้นตอนแรกคือล้างไก่นะแต่ผมที่เลือกเป็น ปีกไก่กลางนะครับ แล้วแต่ชอบครับแต่ผมเลือกให้ น้องๆหนูๆทานง่ายครับ ปีกไก่กลางเดี๋ยวมาล้างทำความสะอาดก่อนขั้นตอนแรกครับ ล้างทำความสะอาดครับ ล้างสัก 2-3 น้ำครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ลวกฆ่าเชื้อโรคครับ ช่วงนี้ ลวกพอผ่านน้ำครับ ต้มน้ำลวกครับเดี๋ยวล้างก่อนนะครับตอนแรกเดี๋ยวก็เอาไปลวกกันครับ ครับ ระหว่างรอต้มน้ำให้เดือดครับ เพื่อจะลวกไก่เอาสัก แช่เดียวพอครับ ให้มันสะดุ้งน้ำร้อนหน่อยครับแล้วก็ โรยเกลือมันในไก่คลุกเคล้าให้ทั่วครับ เป็นการล้างความสะอาดอีกรอบหนึ่งครับ ระหว่างรอน้ำเดือด ครับ ช่วงนี้ต้องสะอาดเป็นพิเศษหน่อยครับฆ่าเชื้อโรค ครับ ก็คลุกไปคลุกมาครับ รอสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก็สะดุ้งน้ำสักครู่ครับ แล้วก็เริ่มการวิธีขั้นตอนการทำได้เลยครับ เอาครับ หลังจากน้ำเดือดได้ที่ปุดๆๆแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกไก่ครับ เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคสิ่งสกปรกอะไรอีกทีนะครับ ช่วงนี้เราต้องสะอาดเป็นพิเศษครับ ครับ เดี๋ยวเราเอาไปลวกกันครับ เอาครับ ก็เอาไปลวก ฆ่าเชื้อโรคอีกทีครับ ลวกแป๊บเดียวครับ ลวกไว้สักประมาณ แป๊บเดียวเท่านั้นครับ สักไม่เกิน1 นาทีครับ แป๊บเดียวครับ แล้วก็เอา ขึ้นครับ แล้วทำประกอบอาหารได้เลยครับ เอาครับ เทน้ำออก เทน้ำออกครับ หลังจากที่เทน้ำร้อนออกเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวไปดำเนินการ ขั้นตอนการทำไก่ต้มโค้ก สูตรของผมได้เลยครับ ไม่ยุ่งยากครับสูตรนี้ ก็ เอาไก่มาตั้งกระทะ แล้วก็เปิด โครกได้เลยครับ โครก เปิดโครกเสร็จก็ เทใส่ไปครับ ใช้ไฟปานกลางครับ ไฟปานกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำนะครับ ใส่ เทลงไปครับ เทลงไปให้ ไก่จมลงไปนะครับนั่นนะครับ จมลงไปแล้วก็ อันนี้ก็เดี๋ยวปิดฝาหม้อครับ ปิดฝาหม้อสักครู่ครับให้ไก่เคี่ยวให้ไก่จมลงไปก่อนนะครับ ครับ ปิดฝาหม้อ แล้วก็ นี่เลยครับ ไม่ยุ่งยากครับใส่ไปครับตะไคร้ ใส่ไปครับนี่ครับ พริกไทยแบบซองครับไม่ต้องไปตำไม่เสียเวลาครับ เราแบบว่าขั้นตอนง่ายๆครับ ไม่ต้องใส่เผ็ดมากครับเดี๋ยวเด็กน้อยจะกินไม่ได้ครับก็ใส่พอประมาณครับ ครับใส่ลงไปครับใส่ลงไปใส่ลงไป ครับใส่ลงไป แล้วก็ใส่ ซอสปรุงรสนิดนึงครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลครับเมนูนี้เพราะว่ามันหวานอยู่แล้วครับ โอเค เราจะใส่ น้ำปลาก็ปรุงเอาตามชอบใจครับ ครับ ครับ ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อสีสันสวยงาม เอาครับ ปรุงอะไรได้ที่แล้วก็เดี๋ยวปิดฝารอให้เดือด ไก่เซ็ตตัวสักพักหนึ่งครับ ครับปิดฝาได้ครับปิดฝา ใจเย็นครับรอให้เดือดแล้วก็เปิดดูอีกทีครับ ว่าได้ไก่เนื้อไก่นิ่มนุ่มหรือยัง และโค้กที่เหลือนี่ก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียของครับ เดี๋ยวรอตอน มันพองแล้วก็เติมไปอีกทีครับน้ำพองแล้วก็เติมไปอีกทีครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลครับเน้นเลยเพราะว่ามันหวานอยู่แล้วครับตัวโค้ก รสชาติ จะเค็มจะหวานจะเผ็ดนิดหน่อยแล้วก็ปรุงเอาตามชอบใจครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากให้เสียเวลาครับเมนูง่ายๆสั้นๆเลยครับเดี๋ยวเราครับเสร็จแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูหน้าตาครับ เอาครับ มาเปิดฝาหม้อดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ ระวังไอ ความร้อนนะครับต้องระวังนิดนึงโอ้โหร้อนครับ เดี๋ยวครับ หา ผ้าจับนิดนึง ครับพร้อมมาดูกันครับ ว้าวโอ้โห กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากครับ กลิ่นหอมตะไคร้หอมโค้ก กลิ่น ถ้ารับกลิ่นได้นี่ จับนะครับครับเดี๋ยวปิดด้วยกันครับ นึกได้ครับว่า ลืมใบมะกรูดครับ ก็เดี๋ยว มาเด็ดเอา ต้นแถวบ้านเนี่ยครับ ลืมไปเลย ดีนะที่มี เกือบจะไม่ครบสูตรนะครับ เดี๋ยวมาเด็ดกันนะครับ ต้นไม้สวยครับ เห็นแล้วก็ สวยนี่ ไปครับ ไปเด็ดต้นมะกรูด เจอแล้ว เอาครับ หาเอา มะกรูดครับเจอแล้วครับ หาใบอ่อนๆกันนะครับเดี๋ยวไปใส่กันครับ โอเคครับ ก็ได้ใบมะกรูดแล้วครับเดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับท่านผู้ชมไปครับ เอาครับระหว่างกลับ เจอเป็ดน้อยครับ ว่าไงกับ ไปครับไปดีกว่าครับเดี๋ยวจะไม่ทัน โอ้โหครับขนุนครับระหว่างผ่านทางกลับ เพียบครับดกมาก นะครับ โอ้โห คราวนี้ก็ใส่ไปเลยครับหลังจากที่ไปเด็ดมาล้างแล้วเรียบร้อยครับใส่ไปครับเพื่อความหอม แล้วก็เติม น้ำโค้กลงไปสุดท้ายนะครับพองไปสุดท้ายครับรอเดือดอีกทีก็เป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวรอเดือดอีกทีนึงครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมตักใส่ชามได้เลยครับ โอเคครับ โอ้โห หอมหนักกว่าเดิมครับใส่ใบมะกรูดเข้าไปหอมกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูด กลิ่นโค้ก ได้ที่แล้วก็ ดับไฟแล้วตักขึ้นมาดูครับว่าน่ารับทานแค่ไหนครับ นะครับเปื่อยๆนะครับเปื่อยๆ หอมๆ เดี๋ยวตักขึ้นมาให้ได้ชมกันนะครับ หอมมากครับ เดี๋ยวก็อาจจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มรสเด็ด จิ้มกับไก่ด้วยก็ได้ครับถ้าใครชอบรสจัด กลิ่นหอมมากครับ โอเคครับนี่ครับหน้าตา ไก่ต้มโค้กสูตร ฟุกฟรีสไตล์ครับก็ลองหัดทำดูครับง่ายๆครับเมนูนี้ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องไปตำอะไรให้ เลอะเทอะเลื่อยเปื่อยครับแล้วแต่ครับผมเมนูง่ายๆครับ สบายๆครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย